Welcome to P P Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุ๋มกับบ่องนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราทำเพลงแล้วค่ะวอง
วันนี้ทำไปหลายเพลงแล้วครับ
ทำหลายเพลงแล้วใช่ไหม
คลิปนี้ทำเพลงอะไรครับต้องพูดให้ถูกหน่อย
เอาคลิปนี้ เราเคยทำของค่ายนี้ไปแล้ว
We Want Record
แล้วแบบ ใช่แล้วกระแสตอบรับดีนะคะตอนนั้นเราทำเพลงอะไรนะเจ้าโจรจอมจุนคือมันเป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆอะแล้วแบบได้รับการตอบรับดีมากเลยนะแล้ววันนี้เราก็มาทำอีกเพลงหนึ่งนะคะ
เพลงนี้อ่านชื่อเพลงตอนแรกคิดว่าเป็นคลิปแบบ cast เกมหรืออะไรเงี้ยมาเล่นเกมของคนชื่อ World แต่ไม่ใช่ครับเป็นชื่อเพลงชื่อเพลงว่าไอโบปลดล็อก
อ๋อ
skin ทองคำ
คือตอนแรกผมบอกต้องเป็นเพลงปั่นหรือเปล่ายังไงเนี่ยเพลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
ของ World นะครับ World ศิลปินชื่อ World นะครับ
ใช่แล้วก็เพลงนี้นะคะมีมีศิลปินมาร่วม rap ด้วยนะคะชื่ออาร์มโรแมนเซอร์นะคะวง ออก เก้าสิบหก นั่นเองในท่อน rap นะทุกคนมา produce โดยพี่วิวนะคะ wewantrecord นี้นะคะแล้วก็เนี่ยมีพี่อาร์มด้วย produce ไปด้วยนะคะโอเคเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
เพลงนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่ได้คนเล่นเกมเหมือนกันปลดล็อก skin อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่หมายถึงไม่รู้ว่ามันหมายถึงเกมไหนหรืออะไรไง
นะ ใช่เอาจริงบูมชอบชื่อเพลงมากเลยนะไอโบเนี่ย
อืม <laughs> ไอโบ
โอเค
ไอโบ
น่ารักอ่ะ
การ์ตูนตาหวานนะจ๊ะ
ไม่เหมือนตุ๊กตากระดาษที่บูมเคยเล่นตอนเด็กๆเลยอ่ะ
นี่อยากรู้เนี่ยว่าไอโบปลดล็อก skin ทองคืออะไร
โอ้
ทุ่มเทไปจนหมดหน้าตักหากว่าได้รักกับเธอสักหน่อยก็คงจะดี รอจนไปอย่างนี
อ๋อ
้ และฉันต้องรอเรื่อยไป อีกกี่ปี คอยจนใครคนนั้นเธอเข้ามาฉันคงจะได้ครอบครองสกินมาทองค
อ่ะ
อ๋อ
คิดรู้ละ
อ๋อ
ใช่ละ
skin หมาทองนี่
เข้าใจแบบมือขึ้นขอร้องความเห็นใจให้เธอยอมรักในตัวฉันสักครั้งและเธอก็เธอหากเธอทำมันอย่างนั้นร้อยครั้งฉันคงต้องเสียไปเป็น หมา ปลดล็อกสกินสีทองยิ่งฉัน
ปลดล็อก skin สีทอง เย้แปลงร่างแปลงร่าง
ไม่เท่าใครคนคนนั้นที่เขาเข้ามาเล่นในหัวใจ ของเธอ
<laughs>
โอ้ ทำไมออกมาได้หน้าโดนเตะยังวะ
คอยจนใครคนนั้นเธอเข้ามาฉันคงจะได้ครอบครองสกินมาทองคำ
โอ้
แอบร้องมันอยู่ข้างในถึงเธอไม่รักก็ไม่เข้าใจแบบมือขึ้น
อืม
ให้เธอยอมรักในตัวฉันสักครั้งและเธอ
อ๋อ
หากเธอทำมันอย่างนั้นร้อยครั้งฉันคงต้องเสียไปเป็นหมา ปลดล็อกสกินสีทอง
อ๋อเอา
เอา กัดไหมวะ
ดีแล้วดีแล้ว
ใครคนคนนั้นที่เขาเข้ามาเล่น
อืม
หัวใจ ของเธอ ให้เธอเป็นหมาสักวัน
ฉันคือคือเดี๋ยวมันคือคือเขาเปรียบว่าเขาเป็นหมา
เออ
เอ้ยฉันโดนเธอหลอกไม่ต่างจากหมาปลอม เก็บครบหนึ่งพันฉันกลายเป็นหมาทองฉันไม่ได้โง่แค่เธอสมยอมเธอไม่ได้แย่แค่เหมือนวันทองยอมนางเรียกว่าโบโบแบบได้โลทองฉันเต็มใจยอมให้เธอมาหลอกยอมให้เธอมาหยอกยอมให้เธอสมเขาให้เธอไปกับเขาไม่มีคำว่าเราให้ฉันเป็นแค่เงาของโบก็เอาโบโบโบเต็มใจแค่นี้ไม่เป็นไรแค่นี้โบสบาย
เพื่อนไอโบ ไม่เป็นไรโบมาอยู่กับพี่มา
มาอยู่กับพรีเมียมไหมโบ
อยู่
ในตัวฉันสักครั้งแล้วเธอก็เท
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ทำมันอย่างนั้นร้อยครั้งฉันคงต้องเสียไปเป็นหมา
โอ้ยไอหมาน้อย
ปลดล็อกสกินสีทองยิ่งฉันจริงใจแค่ไหน
ฮะ
เธอยิ่งมองข้ามกันไม่เท่าใครคนคน
อกหักงี้ปะ
เออเดี๋ยวคิดนะ ทะเลาะกับผู้ชายมาก็มาหาหมา
นั่นดู
ให้เธอเป็นหมาสัก
นั่นไง
นี่ไงนี่ไง ไอ้โบ
<laughs>
ไอ้โบ
ฉันโดนเธอหลอกไม่ต่างจากหมาปลอมเก็บครบหนึ่งพันฉันกลายเป็นหมาทองฉันไม่ได้โง่แค่ฉันสมยอมเธอไม่ได้แย่แค่เหมือนวันทองยอมนางเรียกว่าโบโบแบบได้โล่ทองฉันเต็มใจยอมให้เธอมาหลอกยอมให้เธอมาหยอกยอมให้เธอสมเขาให้เธอไปกับเขาไม่มีคำว่าเราให้ฉันเป็นแค่เงาของโบก็เอาโบโบโบเต็มใจแค่นี้ไม่เป็นไรแค่นี้โบสบาย
เต้นเต้น
น่ารักน่ารักไอ้โบ
น่ น่ารัก ไอโบโอเคโอเคทุกคนไปฟังความเห็นของพวกเราใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ